พลศึกษา
การสร้างความคุ้นเคยกับลูกบาสเกตบอล หนึ่ง การจับลูกบาสเกตบอล ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ สอง การส่งลูกบาสเกตบอลสลับไปมา ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ สาม การหมุนลูกบาสเกตบอลรอบเอว ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ สี่ การกลิ้งลูกบาสเกตบอลบนพื้นรูปเลขแปดลอดขา ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ ห้า การโยนลูกบาสเกตบอลระหว่างขา แล้วรับทางด้านหน้าและด้านหลังใต้ข้อพับ ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ หก การฝึกจับลูกบาสเกตบอลตก ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ เจ็ด การโยนลูกบาสเกตบอลขึ้นกลางอากาศแล้วรับ ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ แปด การส่งลูกบาสเกตบอลสองมือกระทบฝาผนังระยะใกล้ ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ เก้า การส่งลูกบาสเกตบอลมือเดียวกระทบฝาผนัง ระยะใกล้ ไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยครับ